นี่คือ 5 สัญญาณนะฮะที่บอกว่าคุณสามารถปิดการขายกับลูกค้าคนนี้ได้ทันที แล้วก็ปิดแบบง่ายๆเลยครับ ถ้าลูกค้ามีสัญญาณนะฮะจาก 1 ใน 5 ข้อนี้ หรือยิ่งมีมากกว่านี้ยิ่งดี มันเป็นสัญญาณที่บอกว่าคุณจะปิดการขายได้ง่ายขึ้น แล้วก็มีโอกาสปิดการขายได้สูงครับ ข้อที่1ฮะลูกค้ามีความเชื่อถือแล้วก็มีการเปิดใจให้กับคุณครับ ซึ่งการที่ลูกค้าเปิดใจให้คุณเนี่ยมันทำได้หลายแบบนะฮะ การที่คุณไปสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ก็ได้ ให้ลูกค้าเขามองว่าคุณเป็น expert เป็นผู้เชี่ยวชาญก็ได้ หรือเป็นลักษณะที่ว่าคุณมีลูกค้าของคุณอยู่ แล้วก็ลูกค้าคุณเนี่ยไปแนะนำบอกต่อให้เพื่อนเขาเนี่ยมาติดต่อคุณนะเพื่อจะมาซื้อสินค้ากับบริการคุณเนี่ย อันเนี้ยลูกค้าก็จะเปิดใจให้คุณมากขึ้น เพราะว่าเขาโดนได้รับการแนะนำบอกต่อมาอีกทีหนึ่งครับ ซึ่งถ้าเกิดลูกค้าโดนแนะนำมา หรือลูกค้าเปิดใจให้คุณแล้วมันก็ง่ายฮะ คุณพูดนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พร้อมซื้อได้เลยครับ ปิดการขายได้ง่ายครับ ข้อที่2ครับคือลูกค้ามีการเร่งด่วนที่จะซื้อครับ คือข้อนี้ถ้าเกิดคุณสอบถามลูกค้าว่าคุณพี่ครับคุณพี่จะซื้อสินค้าบริการตรงนี้ประมาณเมื่อไหร่ครับอยากจะให้ผมไปส่งของประมาณวันไหนนะครับ สมมุติเขาบอกว่าเนี่ยผมตัดสินใจวันนี้เลยเนี่ยผมอยากให้คุณส่งของให้ผมภายในพรุ่งนี้เลยได้ไหมคือถ้าเกิดเขาพูดแบบนี้เขามีความเร่งด่วนในการตัดสินใจ ก็จะเป็นสัญญาณหนึ่งที่ทำให้คุณปิดการขายได้ง่ายขึ้นครับ สัญญาณที่3ครับคือลูกค้ามีเงินครับเพราะว่าถ้าเกิดลูกค้ามีเงินเนี่ยเขาก็จะสามารถจ่ายได้ แต่ตรงนี้คุณจะรู้ได้ไงว่าลูกค้ามีเงินก็คือคุณใช้ลักษณะการถามนี่แหละครับคือถามก็ว่าพี่ครับตอนนี้สินค้าของเราครับตัวนี้มันอยู่ประมาณ 50,000 บาทครับไม่แน่ใจว่าตัว 50,000 บาทเนี่ยมันตรงกับงบประมาณที่พี่ตั้งไว้หรือเปล่าครับคือถ้าเกิดลูกค้าเขาบอกว่าอ๋อ 50,000 บาทเหรอมันแพงไปอ่ะอันนี้ก็แสดงว่าเงินก็ไม่ถึง ก็อาจจะเป็นสัญญาณที่ลูกค้าอาจจะไม่ได้ซื้อนะไม่เหมาะตรงนี้ แต่ถ้าเกิดลูกค้าเขาบอกว่าเอ้ย 50,000 บาทแล้วเอ้ยโอเคผมมีงบประมาณนั้นน่ะหรือจะเอาสูงกว่านี้ก็ได้นะ ถ้าเกิดคุณมีรุ่นอื่นที่สูงกว่านี้แต่มันดีกว่านี้คุณก็มาเสนอผมได้ คือถ้าเกิดลูกค้าพูดแบบนี้แสดงว่าลูกค้าเขามีเงินงบเขาถึงฮะก็เป็นสัญญาณหนึ่งที่คุณมีโอกาสปิดการขายได้ครับ ข้อที่4ฮะคนที่คุณคุยด้วยเนี่ยเป็นคนที่มีอำนาจตัดสินใจเลยครับ โดยเฉพาะการขายแบบองค์กร B2B นะ คือสมมุติคุณไปคุยกับคนที่ไม่มีอำนาจตัดสินใจอะฮะ แล้วบอกว่าเดี๋ยวผมต้องไปเสนอต่ออะไรเงี้ยฮะ มันค่อนข้างเหนื่อยฮะ มันค่อนข้างไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าคนจะไปเสนอต่อแล้วก็ผ่านหรือเปล่า ต่อให้เรามีทักษะการนำเสนอ present ดีแค่ไหนเนี่ย แต่ถ้าเกิดคนที่เราคุยด้วยเนี่ยไม่ใช่คนตัดสินใจครับ มันก็ยังไม่มีประโยชน์ มันก็ยังปิดการขายไม่ได้ครับ แต่ถ้าเกิดคุณได้คุยคุณตัดสินใจโดยตรงเลยนะ อาจจะเป็นเจ้าของโปรเจกต์ เจ้าของกิจการ หรือลูกค้าที่สามารถซื้อได้เลยเนี่ย อันนี้มันจะจบกันได้ง่าย เพราะว่าเขาสามารถตัดสินใจได้เลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคนที่คุณคุยด้วยต่อหน้าเป็นคนที่สามารถตัดสินใจได้เลยเนี่ย คุณก็จะมีโอกาสปิดการขายได้สูงครับ เป็นสัญญาณอีกข้อหนึ่งครับ และข้อที่5ครับ ลูกค้ามีปัญหาและต้องการการแก้ไขนะฮะ ซึ่งเป็นเรื่องที่มันชัดเจนมากครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ สมมุติว่าคุณเป็นหมอฟันอย่างเงี้ย คุณเปิดร้านถูกไหมลูกค้ามีปัญหาเรื่องช่องปากเปิดฟันอย่างเงี้ยปวดฟันอย่างเงี้ย แน่นอนก็มีปัญหานะฮะเขามาหาคุณที่ร้านเนี่ยเขาต้องการที่จะซื้อทันทีครับ หรือสมมุติยกตัวอย่างว่าคุณเนี่ยขายในแง่ของยาลดน้ำหนัก ถ้าลูกค้ามีปัญหาคุณไปสอบถามแล้วพบว่าอ๋อลูกค้าเนี่ยอยากจะหุ่นดีมากกว่านี้ เพื่อต้องการจะลดน้ำหนักเพื่อเป็นเจ้าสาวอย่างเงี้ยหรือลดน้ำหนักเพื่อให้มีบุคลิกที่ดีขึ้นในการทำงานอย่างเงี้ยอันเนี้ยมันเป็นปัญหาชัดเจนที่เขาต้องการแก้ไข ซึ่งถ้าเกิดลูกค้ามาหาคุณด้วยลักษณะนี้นะครับก็เป็นสัญญาณที่ดีสัญญาณหนึ่งแล้วคุณจะมีโอกาสปิดการขายได้สูงครับเพราะฉะนั้นให้คุณสังเกต1ใน 5 สัญญาณกว่านี้ หรือมากกว่านี้ยิ่งดีครับคือถ้าเกิดลูกค้ามีสัญญาณพวกนี้ยิ่งเยอะเท่าไหร่ครับบอกได้เลยครับว่าโอกาสที่คุณจะปิดการขายสูงมากครับหากคุณสนใจเนื้อหาสาระดีๆความรู้แบบนี้นะครับคุณสามารถกดติดตามได้ที่เพจที่ช่องอาจารย์โทนี่เทพการขายนะครับทุกวันเวลา 7 โมงเช้าเราจะมีคลิปดีๆแบบนี้ส่งตรงของคุณครับ